สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ไร่ภูนับดาวคาเฟ่วิวหลักล้านจังหวัดสระบุรี ก่อนเข้าก็จะต้องแลกคูปองก่อนนะคะ คนละ 50 บาท คูปองเนี่ยก็จะไปใช้ส่วนลดในคาเฟ่ได้ด้วย ขับเข้ามาแค่ทางเข้านะ บอกเลยว่าวิวดีมากๆ
อิจฉาวัวเลยอ่ะวัวแม่งอยู่วิวสูงสวยมาก
วัวชมวิว
วัวชมวิวดีมาก อ๋อ จะได้อรรถรสในการปั๊มนม
อ่า นมจะได้ดี
นมดี เขาอ่ะ
วิว
ซ้ายขวาจุดไหนก็ได้อ่ะ
ยอด
ยอดเลย
เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ แค่เห็นห้องน้ำนี่ก็ว้าวแล้ว แล้วเดินไปหลังห้องน้ำเห็นวิวแล้วก็ว้าวยิ่งกว่าอีก ไปดูตัวคาเฟ่กันค่ะ แค่เห็นทางเข้าเนี่ยก็ love แล้ว ด้านในเป็นห้องแอร์เย็นๆ สั่งอาหารเครื่องดื่มกันก่อนค่ะ เขามีอาหารให้เลือกหลากหลายนะคะ ทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารยุโรป บรรยากาศร้านด้านในก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆ ใครที่เป็นสายคาเฟ่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ไปดูด้านนอกกัน วันนี้เรามาเป็นตอนกลางวันนะคะ อากาศก็จะร้อนนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าวิวดีสุดๆ ใครมาเที่ยวจังหวัดสระบุรีก็อย่าลืมแวะไปที่ภูนับดาวคาเฟ่กันนะคะ บ๊ายบาย